เดตข่าวใหม่ครับชาที่ชงกับน้ำธรรมดากับชาที่ชงกับน้ำร้อนอันไหนอันตรายกว่ากันมีเชื้อโรคมากกันตึ๊ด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 คำตอบคือชาที่ชงกับน้ำร้อนครับงงไหมไปดูผลวิจัยกัน นี่ก็คือภาพนะครับนักวิจัยนะฮะเอาชาที่ชงกับน้ำธรรมดากับชาที่ชงกับน้ำร้อนมาเทียบแล้วมาเพาะเชื้อว่าชาไหนมีเชื้อโรคแพร่พันธุ์ได้มากกว่ากันพอปล่อยไปสามวันทั้งคู่ยังไม่มีการแพร่พันธุ์ของเชื้อเท่าไหร่นักศูนย์อยู่ครับพอเป็นวันที่สี่ปึ้งขึ้นมาครับวันที่สี่เห็นสีแดงขึ้นมาไหมครับนี่คือจำนวนเชื้อโรคนะครับเยอะมากชาที่ชงกับน้ำธรรมดายังไม่ขึ้นครับแต่วันที่สี่ชาที่ต้มมีเชื้อโรคเกิดขึ้นครับงงไหมครับว่าชาที่ต้มด้วยน้ำร้อนร้อยองศาแล้วทำไมถึงมีเชื้อโรคเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ทุกคนงงไหมครับ มาดูวันที่หกเห็นไหมครับว่าชาที่ต้มนะฮะมีเชื้อโรคเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งแสน ตัวเลยนะครับส่วนชาที่ต้มจากน้ำธรรมดาก็มีเชื้อโรคเพิ่มขึ้นเช่นกันแต่เพิ่มไม่เท่ากับชาที่ต้มครับคุณรู้ไหมเพราะอะไรใครเดาถูกครับ คำตอบคือนี่ครับเห็นไหมครับว่าชาที่ต้มแล้วเนี่ยก่อนที่จะเอาไปแช่ตู้เย็นคุณจะปล่อยให้มันเย็นใช่ไหมครับในช่วงที่ปล่อยให้มันเย็นจะมีอุณหภูมิประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ องศาช่วงนี้เป็นช่วงที่เชื้อโรคแพร่พันธุ์ครับดังนั้นครับการที่จะไม่ให้เชื้อโรคแพร่พันธุ์วิธีก็คืออย่างนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขญี่ปุ่นบอกว่านะฮะให้เอาชาที่ต้มแล้วก่อนอื่นอาจจะใช้กับน้ำเย็นก่อนให้มันหายร้อนทันทีแล้วใส่กับน้ำแข็งพอใส่กับน้ำแข็งปุ๊บพอมันเริ่มเย็นนิดหน่อยแล้วแช่ตู้เย็นครับอย่าปล่อยไว้ในอุณหภูมิห้องนานๆครับถ้าปล่อยไว้อุณหภูมิห้องนานๆนั่นคือจังหวะของการที่เชื้อโรคแพร่พันธุ์ครับบทเรียนนี้คุณได้อะไรครับบทเรียนนี้ทำให้เราเรียนรู้ว่าอาหารที่เรามาต้มเช่นแกงเขียวหวานพะโล้หรือแกงอะไรต่างๆครับที่เราเอามาต้มด้วยความร้อนแล้วเราก็ปล่อยให้มันเย็นแล้วเราไม่ได้แช่ตู้เย็นช่วงนั้นคือช่วงที่เชื้อโรคแพร่พันธุ์อย่างมากเลยครับดังนั้นนะฮะเราจะต้องรีบกินครับหรือไม่ก็เอามาต้มเสร็จปล่อยให้มันเย็นแล้วรีบแช่ตู้เย็นครับสังเกตไหมครับว่าพวกอาหารที่เป็นพวกต้มนะฮะเราปล่อยไว้แล้วเราก็มาใส่ตู้เย็นแล้วเราก็มาปล่อยไว้แล้วเราก็กินแล้วก็ใส่ตู้เย็นอีกในช่วงนี้จะทำให้เชื้อโรคแพร่พันธุ์อย่างมากทำให้เกิดท้องเสียเราก็บอกว่าเฮ้ยเรากินมาตลอดชีวิตกินมาหลายสิบปีทำไมไม่เป็นไรคุณยังมีเอนไซม์ในการแยกเชื้อโรคอยู่แต่พอคุณอ่อนแอเมื่อไหร่คุณจะป่วยง่ายครับและเป็นอย่างนี้บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับเราถึงมีโอกาสเป็นโรคกันครับบางทีก็บอกเฮ้ยทำไมไปซื้ออาหารเสริมกินนิดหน่อยฉันเป็นพวกอาหารเสริมหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันมาจากอาหารที่คุณกินอยู่โดยไม่รู้ตัวครับเพราะนั้นอาจจะเป็นชาที่ต้มแล้วปล่อยไว้ในอุณหภูมิห้องหรืออาหารที่ต้มหรือผัดไว้แล้วปล่อยไว้ในอุณหภูมิห้องเราไม่รีบใส่ไว้ในตู้เย็นนั่นคือจังหวะของการแพร่เชื้อโรคร้ายเลยครับคุณลองสังเกตครับปล่อยไว้ไม่กี่วัน สามสี่ วันมันเริ่มเน่าแล้วมันเริ่มบูดแล้วนั่นก็คือการเชื้อโรคที่มันแพร่พันธุ์ได้เร็วครับยิ่งเป็นประเทศไทยในอุณหภูมิที่สามสิบองศาเป็นช่วงที่เชื้อโรคมันชอบมากๆเลยมันเติบโตได้เร็วมากครับดังนั้นครับผมจะเอาข้อมูลใหม่ๆนะมีผลวิจัยต่างๆมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันข้อมูลจากต่างประเทศบางทีในประเทศไทยอาจจะไม่ค่อยมีการเผยแพร่กันนะครับส่วนใหญ่ผมจะเอาข้อมูลมาจากนักวิจัยนักวิทยาศาสตร์จากต่างประเทศมาเล่าให้เพื่อนๆฟังครับข้อมูลใหม่ๆจะมีการอัปเดตอยู่เสมอนะครับในปีที่แล้วบอกว่าดีแต่ปีนี้คือไม่ดีเพราะเราจะมีความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นอยู่เรื่อยๆครับการที่คุณมีความรู้เรื่องหุ้นเรื่องรถยนต์เรื่องการเที่ยวก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ร่างกายเราจะอยู่กับคุณตลอดชีวิตดังนั้นควรจะเรียนรู้เรื่องร่างกายอย่างต่ำดูคลิปของผมไปสักสามเดือนคุณจะรู้เลยนะเอาไปใช้ในร่างกายของคุณเอาไปใช้กับคนรักของคุณคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายได้เยอะเลยครับสรุปชาที่ชงด้วยน้ำกับชาที่ชงด้วยน้ำร้อนอันไหนอันตรายกว่ากันครับอาหารที่ต้มด้วยความร้อนแต่ปล่อยไว้ ในอุณหภูมิห้องทำให้เชื้อโรคแพร่พันธุ์ต้องรีบแช่ตู้เย็นครับขอให้เพื่อนๆสุขภาพแข็งแรงครับ